สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับมีนาอีกแล้วในช่องของ Mena S.I.L.D 321 Punthamon หลายคนอาจจะตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมที่นอนของคุณมีนามันแปลกๆจัง อ๋อ นี่ไม่ใช่ที่นอนเรานะ มันเป็นที่นอนห้องที่คุณตากับคุณยายเตรียมไว้จริงๆ เราอยู่บ้านตาบ้านยาย ซึ่งเราก็ไม่มีอะไรทำหรอก จริงๆก็นั่นแหละ คลิปนี้มีเรื่องสำคัญจะมาบอกก็คือ เราเนี่ยอยู่บ้านตาบ้านยายแล้วเราเนี่ยเรามาฮิวใจเพื่อหาแรงบันดาลใจใหม่ แล้วก็ถ้ามีคนมาถามว่าพี่จะทำซีรีส์ต่อไหมคำตอบคือยังทำต่อ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้โปรแกรมที่ทุกคนรู้จักกันอาจจะเป็นโปรแกรมอื่น แต่ว่ายังปูทางเนื้อเรื่องอยู่ว่าจะไปทางไหนอะไรมาเนี้ยซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ไม่มีอะไรทำด้วย แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เล่นกับตุ๊กตามอท่า ชอบมอท่าสุด นางน่ารักสุด OC ใครเป็นผีเสื้อ ใครเป็นมอท่ายินดีด้วย คุณโดนชมจากเจ้าของช่อง <laughs> วันนี้ไม่ได้มาทำคลิปพากย์ด้วย เพราะว่าไม่มีแรงพากย์ ไม่มีแรงพากย์แล้วก็นึกอะไรไม่ออกเลย แต่ว่าไม่ต้องห่วงคลิปอะลงทุกวัน คลิปลงทุกวันถึงแม้ว่ามันจะเป็นคลิปไร้สาระบ้าง ทำเพื่อความสนุกบ้าง บางทีเครียดมาระบายให้ฟังก็มีบ้างอะไรมาเนี้ย แต่ก็ยังบอกไปว่าเจ้าของช่องเนี่ยยังอยู่นะจ๊ะ ไม่ได้จากไปไหน แล้วก็ใช่ เรื่องที่สำคัญคือแบบว่า บางคนอาจจะถามว่าพี่ซีรีส์มึงจะทำต่อไหม ก็ยังทำต่อแต่อาจจะมาในรูปแบบอื่น อาจจะมี special episode มาบ้างอะไรมาเนี้ย แต่ว่านั่นแหละ อยู่บ้านตาบ้านยายก็ไม่มีอะไรทำหรอกนะ อยู่บ้านตาบ้านยายก็ไม่ดีเรื่องนึงก็น้ำไม่ได้ใช้ฝักบัว แต่ว่าใช้ขันแล้วก็จะมีอ่างตัก แล้วแบบโอ้โห แม่งนรกชัดเจนเลย คือมันฮิวใจไหมมาต่างจังหวัดอะมันก็ฮิวใจ แล้วก็แบบได้เจอผีเสื้อด้วย ผีเสื้อก็แบบมาฮิวใจบ้างอะไรมาเนี้ยส่วนตัวนะ ชอบผีเสื้อ ขนาด OC เรายังน้องมีนายยังชอบผีเสื้อเลย นั่นแหละเนาะ แล้วก็คำถามคือ พี่มึงจะกลับเมื่อไหร่ ก็มาอยู่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์ก็กลับแล้วก็ต้องเข้าใจว่ามาทำธุระเนาะเฮ้ยแล้วถามว่าคลิปใหม่อ่ะจะมาเมื่อไหร่ ก็อาจจะมา คือจริงๆอ่ะ หลายคนอาจจะเป็นห่วงเรากันไงว่าแบบว่าเฮ้ยคุณมีนาสบายดีไหมอะไรไหมเอ้ยพี่สบายดีไหมยังสบายดีค่ะ ยังไม่เป็นอะไร ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรเลย มีก็แค่แบบแผลถลอกนิดหน่อย ก็แผลถลอกก็อาจจะแบบล้มนะ แล้วแบบว่าถ้าอยากเราถามว่า อยากทำอะไรมากที่สุดตอนนี้ก็ อยากดูคลิปอะไรผ่อนคลาย อยากฟังเพลง No Me Me Let's Go Let's Go So Ho อะไรมาเนี้ยเออ ก็มาพูดเรื่องสำคัญที่ว่า เออ อยู่บ้านตาบ้านยายนะ ยังไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำแอนิเมชันนะ อะไรมาเนี้ยนะ โอเค ก็มาพูดแค่นี้กันเนาะ แค่นี้บ้าอะไรก็ 3 นาทีแล้วเออสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย